กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอพูดถึงพระอาจารย์พลสักหน่อยนะครับ ล่าสุดลุงพลเตรียมรับเซอร์ไพรส์หนักนะครับจากพระอาจารย์พล ซึ่งจากเดิมนะครับที่ทางพระอาจารย์พลเนี่ยได้มอบเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอให้กับทางลุงพลได้ร้องนะครับและจัดการเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการถ่ายทำ เอ็ม วี อย่างมืออาชีพเลยทีเดียวให้กับลุงพล และให้ผลงานเพลงต่างๆนะครับแก่ลุงพลเลยนะครับเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ แล้วก็ต่อด้วยเพลงของป้าแตนนะครับนั่นก็คือเพลงขออ้ายได้บ่ ซึ่งก็ได้ปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เองนะครับซึ่งก็คาดหวังว่าเพลงนี้นะครับจะดังทะลุร้อยล้านไปเลยนะครับ และคงจะได้รับการสนับสนุนจาก เอฟ ซี เช่นเคยนะครับและหลังจากที่เพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอนะครับได้ยอดทะลุหนึ่งล้านวิวไปแล้วและล่าสุดนะครับทางพระอาจารย์พลก็ได้มาที่บ้านลุงพลนะครับเพื่อนำ เอ็ม วี เพลงขออ้ายได้บ่นะครับที่ขับร้องโดยป้าแตนเนี่ยมาให้ลุงพลป้าแตนได้ดูก่อนที่เมื่อคืนนี้จะปล่อยจริงนะครับ ซึ่งพระอาจารย์พลก็ได้บอกนะครับว่ากำลังจัดเซอร์ไพรส์ให้กับลุงพลอีกหนึ่งเพลงนะครับ โดยเพลงนี้นะครับก็จะมีอาจารย์ดาวบ้านดอนนะครับเป็นคนแต่งเพลงนี้ให้กับลุงพล และทางพระอาจารย์พลนะครับก็ยังได้ฝากช่อง YouTube ของท่าน ให้กับ เอฟ ซี สายบุญนะครับได้เข้าไปติดตามกันด้วย ชื่อช่องนะครับ อจุดอนุชานาศรีทานะครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับธรรมะเทศนาธรรมนะครับ และพระอาจารย์พลก็ยังได้บอกนะครับว่าถ้าใครอยากรู้ว่าองค์พ่อปู่พญานาคปาริจิตนคราชนะครับเป็นสีอะไร ก็สามารถเข้าไปดูในคลิปกันได้นะครับที่ช่องพระอาจารย์พล ในหัวข้อว่าปล่อยนะครับหรือมารไม่มีบารมีไม่เกิด และอีกหลายคลิปดีๆนะครับที่เกี่ยวกับธรรมะมากมายเลย ก็ฝากเข้าไปกดติดตามที่ช่อง อาจารย์อนุชานาศรีทากันเยอะๆนะครับ เรามาอนุโมทนาบุญสาธุร่วมกันนะครับสาธุ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ